ออกกำลังกายแก้สะบักจม วันนี้แอมจะมาสอนท่าออกกำลังกายที่จะช่วยแก้สะบักจม แล้วก็ลดอาการปวดสะบักนั่นเองค่ะ โดยวิธีการออกกำลังกายก็ง่ายๆเลยค่ะ เริ่มจากการที่เราหาผ้าขนหนูผืนยาวๆหรือว่าจะเป็นยางยืดสักหนึ่งเส้นแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ แล้วก็เริ่มโดยการที่เรายืนตัวตรงนะคะ กางขาประมาณระดับไหล่นะคะ หลังจากนั้นให้จับยางยืดนะคะ ด้วยมือทั้งสองข้างค่ะ กางออกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ถือให้ตรงอยู่กับระดับสายตานะคะ หลังจากนั้นนะคะ ค่อยๆ ยกแขนขึ้น แล้วก็เอาแขนลงมาไว้ที่ระดับสายตาเหมือนเดิมค่ะ แนะนำให้ทำ10 ครั้งต่อเซต แล้วก็ทำ3เซตต่อวันได้เลยนะคะ หรือใครจะทำเท่าที่ไหวเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็ขณะทำเนี่ยแอมแนะนำให้ไม่กั้นหายใจนะคะ ให้หายใจปกติได้เลยค่ะ การทำท่านี้นะคะ จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อสะบักของเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการลดอาการปวดสะบักได้นั่นเองค่ะ และถ้าเกิดว่าใครที่ชอบยางยืดตัวนี้ที่แอมใช้อยู่นะคะ แล้วก็อยากซื้อไปออกกำลังกายเหมือนกันเนี่ย ก็แนะนำกดดูที่ตะกร้าได้เลยนะคะ และถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดเซฟคลิปไว้ แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ไปลองทำตามดูกันด้วยนะคะ